ใครได้ดูคอนเทนต์เรื่องอาหารในความทรงจำของแม่ตุ๊กบ้างครับ ที่แบบมันจะมีอาหารอย่างหนึ่งที่เวลาเรากินเนี่ยแล้วเราจะนึกถึงเรื่องราวในอดีตที่มันคอยย้ำเตือนใจเราอะไรแบบเนี้ยซึ่งเบียร์รู้สึกว่าคอนเทนต์เนี้ยมัน relate กับเบียร์มาก และเบียร์ก็มีเรื่องราวที่คล้ายๆกับแบบนั้นนะครับเบียร์ก็เลยอยากออกมา เล่าให้ทุกคนฟัง ตัวนี้ที่ใช้ลงอยู่เป็นแป้งคุมมันของ Make Up Forever นะครับ ส่วนวันนี้เบียร์บำรุงผิวด้วยตัว BABARABEER First Cream นะครับ อันนี้เป็นขนาด 30 กรัมนะครับทุกคน เรื่องแรกเกิดขึ้นตอนที่เบียร์ ทำงานเป็นแดนเซอร์ในผับ คือเงินเดือนมันน้อยมากทุกคนจนเราอาจจะต้อง manage ว่าแต่ละวันอ่ะเรากินได้วันละเท่าไหร่ ซึ่งวันนั้นเป็นวันสิ้นเดือนแล้ว เงินเบียร์ก็เหลืออยู่ประมาณ100กว่าบาท เออ แล้วเขาทักมาที่ทำงานทักมาบอกว่าวันนี้คนที่ทำจ่ายเงินอ่ะ ไม่เข้าเข้าวันพรุ่งนี้ แล้วการที่เบียร์จะนั่งรถจากที่บ้านไปที่ทำงานอ่ะ มันใช้เงิน100กว่าบาท ซึ่งมันเป็น100กว่าบาทสุดท้ายแล้วอ่ะทุกคน คือถ้าเกิดสมมติว่าเบียร์เอาไปกินข้าวอ่ะ ก็จะไม่มีเงินนั่งรถไปทำงานในวันพรุ่งนี้แล้วเราก็จะไม่ได้เงินเดือนอีก เบียร์ก็เลยต้องเอาเศษเงินประมาณ5บาทหรือ10บาทอะทุกคนแบบว่า ทุกคนเคยเห็น ตู้หยอดน้ำเปล่าปะเออที่แบบเราจะเอาถังไปลองอะไรเงี้ย ก็เอาเหรียญ5ไปหยอด แล้วก็กรอกน้ำให้เต็มถัง แล้วเบียร์ก็กินน้ำเปล่าให้อิ่มทุกคนเพื่อให้มันผ่านวันนั้นไปได้อะอันนี้คือเรื่องแรกที่เบียร์รู้สึกว่า ทุกครั้งที่เวลาเห็นแบบถังน้ำลิตรๆอะแล้วเบียร์จะนึกถึงเหตุการณ์นั้นตลอดเลย และอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ เวลาที่เบียร์หิวอะทุกคนเบียร์จะชอบสั่งอาหารแบบเยอะๆเยอะๆอะไรเงี้ยอยากกินไปหมดเลยอะเออ ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไหมแต่กินหมดนะครับทุกคนเพราะว่าไปกันหลายคนแต่ชอบสั่งมาลองเยอะๆอะไรเงี้ย เออซึ่งสมัยก่อนอะ ตอนที่เบียร์เริ่มเป็นช่างแต่งหน้าใหม่ๆอะเบียร์ยังไม่ค่อยมีเงินนะครับทุกคน แล้วก็ใกล้ๆคอนโดที่เบียร์อยู่แต่ก่อนนะมันจะมีร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่งซึ่งราคามันก็ไม่ได้แรงเลยนะ มื้อนึงประมาณ400กว่าบาท500อะไรเงี้ยแต่ เบียร์กับแฟนไม่มีเงินกินทุกคน คือมันจะต้อง เกิดขึ้นแค่เฉพาะวันสำคัญจริงๆ อย่างเช่นวันเกิดหรือเรามีโอกาสที่เราอยากจะฉลองกันอะไรเงี้ยเราถึงจะเข้าไปกิน ซึ่งมันก็เกิดขึ้นไม่ได้บ่อยอะทุกคน เพราะว่ากลัวว่าเงินที่ใช้จะไม่พออะไรเงี้ย ทุกวันนี้เวลาที่เบียร์ไปเข้าร้านอาหารดีๆ หรือสั่งของกินดีๆ มาเยอะๆอะไรเงี้ย เบียร์กับแฟนก็จะชอบมองหน้ากัน แล้วก็พูดกันถึงเรื่องนี้ตลอดเลยว่า เออ เราก็มาไกลเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ย จากที่แต่ก่อนแบบว่า การที่เราจะกินอาหารดีๆสักมื้อนึง เราจะต้องคิดแล้วคิดอีกอะไรเงี้ย เออ แล้วสำหรับเพื่อนๆมีเหตุการณ์ไหน หรือเมนูไหนที่ทุกครั้งเวลาที่เรากินแล้วเราจะนึกถึงเหตุการณ์สำคัญ หรือทำให้เรานึกถึงเหตุการณ์ในอดีตบ้าง มาแชร์กันหน่อยว่ามันคือเมนูอะไรแล้วก็คือเรื่องอะไรนะครับทุกคน